สวัสดีครับพี่น้องเสื้อแดงที่รักทุกท่านกลุ่มเส้นทางสีแดงจะออกเดินทางไกลเป็นครั้งที่ห้านะครับในกิจกรรมที่มีชื่อว่าโครงการเส้นทางสีแดงสู่ประชาธิปไตยซึ่งเป็นกิจกรรมปั่นจักรยานข้ามประเทศนะฮะสี่ประเทศได้แก่ไทยลาวเวียดนามแล้วก็กัมพูชา นะครับวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้เนี่ยก็คือเพื่อที่จะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจคนเสื้อแดงแล้วก็ไป เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมซึ่งเป็นสิ่งที่กลุ่มเส้นทางสีแดงได้ทำมาตลอดสองปีที่ผ่านมานะครับกิจกรรมครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะครับซึ่งจะเริ่มออกเดินทางตั้งแต่วันที่สี่ พฤศจิกายนจนถึงวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระยะเวลาในการทำกิจกรรมนี้ก็คือสามสิบห้าวัน แล้วก็ระยะทางในการทำกิจกรรมนี้เนี่ยก็คือ สามพันหนึ่งร้อยแปด กิโลนะครับ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้เนี่ยก็คือเพื่อสนับสนุนการปรองดองของรัฐบาล นะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ประการที่สองก็คือเพื่อที่จะเรียกร้องให้รัฐบาลให้สัตยาบันกับศาลระหว่างประเทศ เพื่อที่จะนำผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารประชาชนในเหตุการณ์รุนแรงทางการเมืองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยมาลงโทษนะครับ ผมอยากจะขอเสนอ รายละเอียดของกิจกรรมนะฮะว่ากำหนดการเดินทางของพวกเรา ที่จะเดินทางไปเยี่ยมพี่น้องเสื้อแดงในแต่ละจังหวัดเนี่ย มีจังหวัดอะไรบ้างนะครับเริ่มจาก วันแรกก็คือวันที่สี่พฤศจิกายนซึ่งเป็นวันอาทิตย์ กิจกรรมนี้จะเริ่ม เคลื่อนตัวออกจากราชประสงค์ในเวลาเที่ยงวันนะครับแล้วก็จะ แรลลี่ไปที่สมุทรปราการเพื่อที่จะไปเยี่ยมเยียนครอบครัวของคุณวสันต์ผู้ทอง นะครับที่สมุทรปราการนะครับแล้วก็หลังจากนั้นวันที่ห้าพฤศจิกายนพวกเราจะมุ่งหน้าไปให้กำลังใจพี่น้องที่ บางแสนนะครับแล้วก็วันที่หกพฤศจิกายนจะไปที่พัทยา นะครับวันที่เจ็ดพฤศจิกายนจะไประยอง แปดพฤศจิกายนไปจันทบุรีอำเภอเมืองแล้วก็วันที่เก้าพฤศจิกาไปจันทบุรีอำเภอโป่งน้ำร้อน วันที่สิบพฤศจิกาไปสระแก้วสิบเอ็ดพฤศจิกาไปปราจีนบุรีนะครับ วันที่สิบสองพฤศจิกาไปนครราชสีมาอำเภอวังน้ำเขียววันที่สิบสามพฤศจิกาไปนครราชสีมาวันที่สิบสี่พฤศจิกาไปนครราชสีมาอำเภอพิมาย วันที่ สิบห้า พฤศจิกาจะไปขอนแก่นไปอำเภอบ้านไผ่ สิบหก พฤศจิกาไปขอนแก่นอำเภอเมือง สิบเจ็ด พฤศจิกายนไปอุดรธานีอำเภอวังสามหมอ สิบแปด พฤศจิกายนไปอุดรธานี สิบเก้า พฤศจิกายนไปหนองคาย ยี่สิบ พฤศจิกายนหนองคายอำเภอปากคาด ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาไปบึงกาฬ ยี่สิบสอง พฤศจิกาไปสกลนครอำเภออากาศอำนวย วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกาไปสกลนครอำเภอสองดาว ยี่สิบสี่ พฤศจิกาไปนครพนม ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกาเราจะข้ามไปที่สปป.ลาวนะครับไปที่แขวงคำม่วน แล้วก็หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกากลุ่มเส้นทางสีแดงจะเดินทางไปเผยแพร่อุดมการณ์ของคนเสื้อแดงที่ประเทศเวียดนาม ไปที่เมืองวินช์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของ โฮจิมินห์ นะครับ เราจะใช้เวลาทำกิจกรรมอยู่ที่เวียดนาม สาม วันนะครับแล้วก็ เป้าหมายก็คือเพื่อที่จะไป สักการะอนุสาวรีย์ของโฮจิมินห์นะฮะที่เมืองวินช์นะครับและหลังจากนั้นก็จะไปเยี่ยมบ้านเกิดของคุณลุงโฮจิมินห์นะ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนจะเดินทางกลับมาเมืองไทยเข้าทาง มุกดาหารซึ่งจะเดินทางไปเยี่ยมพี่น้องที่อำเภอคำชะอี วันที่หนึ่งธันวาจะไปที่อำนาจเจริญ วันที่สองธันวาไปยโสธรอำเภอเลิงนกทา วันที่สามธันวาไปอุบลราชธานี วันที่สี่ธันวาไปศรีสะเกษ วันที่ห้าธันวาไปสุรินทร์ วันที่หกธันวาไปบุรีรัมย์ วันที่เจ็ดธันวาไปสุรินทร์อำเภอพนมดงรัก แล้วก็วันที่แปดพวกเราจะข้ามไปประเทศกัมพูชาไป เยี่ยมเยียนพี่น้องแสดงที่ เมืองเสียมเรียบนะครับ และที่เสียมเรียบนี่เองเนี่ยจะเป็นการสิ้นสุดการเดินทางของกลุ่มเส้นทางสีแดงในโครงการ เส้นทางสีแดงสู่ประชาธิปไตยในครั้งนี้และจะมีการจัดงาน เชื่อมความสัมพันธ์พี่น้องเสื้อแดงไทยและกัมพูชาที่โรงแรมซิตี้อังกอร์ นะครับซึ่งผมอยากจะขอเชิญชวน พี่น้องที่ทราบข่าวกิจกรรมนี้เนี่ยได้ไปให้กำลังใจแล้วก็ไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อที่จะเชื่อมความสัมพันธ์นี้ที่โรงแรมซิตี้อังกอร์ เมืองเสียมเรียบนะครับกิจกรรมนี้จะสิ้นสุดในวันที่แปดธันวานะฮะผมอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องเสื้อแดงนะครับที่อยู่ในภาคตะวันออกนะครับแล้วก็อยู่ในภาคอีสาน นะครับได้เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้โดยพร้อมเพรียงกัน กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมของภาคประชาชนนะฮะที่เราเคลื่อนไหวโดยยึดอุดมการณ์ของคนเสื้อแดงเป็นหลัก นะครับท่านสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้โดยการจัดขบวนแรลลี่ต้อนรับนะครับแล้วก็สามารถที่จะร่วมเดินทางไปเยี่ยม พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมในแต่ละจังหวัดร่วมกับพวกเราได้ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่ มีครอบครัว ผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็ครอบครัวที่มีสมาชิกในครอบครัวที่ถูกคุมขังอยู่นะฮะรวมถึงผู้พิการด้วยนะครับท่านสามารถที่จะร่วมกิจกรรมต่างๆเหล่านี้กับเราได้นะครับส่วนในจังหวัดไหนที่แกนนำท้องถิ่นแต่ละจังหวัดต้องการที่จะ ต้อนรับกิจกรรมนี้นะครับหรือว่าสอบถามกิจกรรมนี้หรือแม้กระทั่งไปร่วมกิจกรรมกับพวกเราที่กัมพูชาเมืองเสียมเรียบสามารถที่จะติดต่อกับพวกเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด สาม หก เก้า หก สี่ แล้วพบกัน วันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ราชประสงค์นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ